ดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชดูเอลนะครับ ประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่ออนไลน์นะครับ มาเจอกับท่านอนะครับสามห้าเจ็ดนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้งนะ โอ้โห หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ โอ้โห เจอของแข็งนะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับ อ่ะนี่ก็เล่นม้าอุปการซ้ายนะครับ เจอกับอุปการขวานะครับอ่ะ ว่ากันไปนะครับ จังหวะนี้ทิ่มเบี้ยขึ้นไปเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ เอาเรือมาในตำแหน่งนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ท่านอสามห้าเจ็ดนะครับ ก็ต้องการปะทะกันครับ ต่างคนต่างปะทะกันแล้วนะครับ เอาเบี้ยประชนมาชนกันแล้วก็กินตัดเข้าไปก่อนนะครับ กินตัดเข้าไป จะเอาอะไรกินนะครับ เอาเบี้ยกินขึ้นมาก็ดันขุนขึ้นไปนะครับ เสริมโคนขึ้นมาแล้วครับของสีดำนะครับ <coughs> อ๋อท่านอก็คืออาจารย์นะครับ อ๋อ อจุดนะครับ นะครับ อาจารย์สามห้าเจ็ดนะครับอืม แมกนัมหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ แบบนี้ก็ เราได้แท่นนะครับ ก็ดันโคนขึ้นไปทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ อขอไปยืนแท่นก่อนนะครับ จริงๆก็อยากเอามาขึ้นไปยืนเหมือนกัน แต่เอาโคนขึ้นไปดีกว่าครับ อนาคตเราก็จะย้ายขุนนะครับ มาอยู่ฝั่งขวานะครับขยับมาครับ ก็เรามาตีกันทางฝั่งซ้ายนะครับ ขยับเรือมาแบบนี้จะดันเบี้ยขึ้นมา เบี้ยมากินกินกินโคนกินมายืนนะครับ ขยับขุนขึ้นไปก่อนครับนะครับ ทำท่าจะซ้อนเรือครับ ก็จะบุกตรงนี้แน่ๆนะครับ นะครับ ยังไม่มีจังหวะที่จะเข้าโจมตีนะครับ ก็ ค่อนข้างตึงนะครับ เกมนี้ครับ ขยับเรือขึ้นมาก่อนครับ ประกบคู่ครับ ต่อสู้ซ้อนเรือก็ขยับมาปลูกเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมากินครับนะครับ คนกินขึ้นมา เอามากินเดี๋ยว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  อืม เอาเบี้ยกิน เอาเม็ดกิน กินเบี้ยเข้าไปก่อนครับนะครับ เราเห็นแท่นแล้วนะครับ ก็อุ้ยโคนจะขาด โคนจะขาดเบี้ยขาดนะครับอ่ะถอยโคนก่อนครับ เราได้แท่นนะครับ ได้แท่นแล้วนะครับ ได้แท่นถาวรแล้ว แต่เขายังมีเม็ดมาไล่ได้อยู่นะฮะอืม พอเม็ดทิ่มใส่โคนเราล่ะถอยนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ทิ่มครับแบบนี้ก็เอาม้าขึ้นไปไล่ครับจับกินโคนจับกินเรือนะครับ ขั้วสองหน้านะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะพลาดเหมือนกันครับจังหวะนี้กินเรือไปก่อน แล้วดันเม็ดเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้ดันเม็ดมาต่อ กินกินกินน่าจะหมดครับตรงกลางนะครับ เม็ดขึ้นไปกันก่อนครับนะครับโคนเราจะได้ไม่เสียหลักนะครับ กินกันไปครับนะครับ จังหวะนี้กินไหม เอาเรือดันขึ้นไปได้ไหม ดันขึ้นไปมาเขาไล่ เสียจังหวะที่เดินอีกนะครับ มาเขาไล่เรากินโคนเขากิน เรือ กินโคนขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ ตัดปัญหานะครับตัดปัญหานะครับ ก็เอาเรือ ขยับออกมานะครับ คู่ต่อสู้จะจับกินโคนเราหรือเปล่า ยกม้าขึ้นมาก็คู่ต่อสู้ก็อาศัยว่าควงม้าสองตัวนะครับ เรามีเรือสองลำนะครับจะไหวหรือเปล่า คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ถือว่ากล้าเล่นนะครับ อืม ก็ไม่อยากให้ม้ามายืนครับก็ ไม่มีตัวไหนไปยืนแทนแท่นนะครับก็เอาเบี้ยขึ้นไปค้ำก่อนดีกว่านะครับโดนลูกหนึ่งดอกนะครับ นะครับก็ขยับออกมาครับนะครับ คู่ต่อสู้เสริมขุนเข้ามาเอาเรือไปผูกเบี้ยครับนะครับเราจะได้ นำโคนขึ้นไปเล่นได้นะครับคู่ต่อสู้ยกม้ามาจับกินโคน จับกินโคนก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้เอาม้ากินโคนเราเอาเรือกินนะครับอย่าเอาขุนกินครับจะโดนลูกค้ากินเรือคืน นะครับ ถ้าเราไหลโคนขึ้นไปได้นี่ก็ถือว่าสวยแต่มีเบี้ยจุดอ่อนอยู่นะครับ อาจต้องยอมเสียหรือเปล่านะครับ อ้าวจังหวะนี้ ดันโคนไปไล่เรือ เบี้ยเปิดไม่ได้แต่เราก็กินเบี้ยเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีประโยชน์ ไล่เรือเรือเขาหนี กินเบี้ยไม่ได้ กินเบี้ยไม่ได้แต่กินเบี้ยริมได้นะครับอ่ะดันคนขึ้นไปครับนะครับ กินเบี้ยหน้าขุนไม่ได้แต่กินเบี้ยริมได้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับในจังหวะนี้ถอยเรือไปแล้วนะครับ เราก็กินเบี้ยก่อนนะครับกินเบี้ยขึ้นไป อืมนึกว่าจะไหลมาหน้าโคนจะได้เอาคนลุกกินเรือซะกินม้าซะนะครับ คู่ต่อสู้หนีแบบนี้แล้ว ดันขึ้นไป กินเบี้ย กินเบี้ยขึ้นไปครับ เขากินเราก็เสียเบี้ยคืนอยู่ดี คู่ต่อสู้ไม่เอานะครับ ถอยคนกลับมาผูกก่อนไหม เราจะโดนโจมตีหน้าขุนนะครับ ก็จะเอาเรือมากดได้นะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปเลยครับนะครับ ก็จะได้เร้าใจกันหน่อยครับ ถอยคนกลับมากินนะครับ เอาเรือมากดจนได้นี่ไง ก็ดันคนขึ้นไปครับ โดนถอยม้ากลับมาจับเรือ ถอยม้ากลับมาจับเรือเราคงไม่หนีเรือนะครับ เสียคนสองหนึ่งแต้มเสมอค่อนข้างจะสูง มันก็น่าจะเสมอนะครับ ดูทรงแล้ว อืม สละเรือเลยไหมครับ สละเรือเลยดีกว่าครับ เอาเรือไปผูกโคนอีกตัวหนึ่งซ้อนนะครับ ให้เขากินเรือเราริมกระดาน กินเสร็จปุ๊บก็เอาเรือไปกิน อืม แต่ก็จะเสียเบี้ยอีกหนึ่งตัวอีก ไปครับนะครับ ก็เอาเท่าที่มีนะครับ เบี้ยค่อนข้างที่จะขาด ม้าเขายืนดีจริงๆ กินกินกิน ขยับขุนมาครับ อืมทำไมไม่ขยับขุนขึ้นไปเลย เอาเรือลุกหนึ่งดอกครับนะครับ จริงๆต้องขยับขุนขึ้นไปให้เขากินลุกนะครับ จะได้เอาขุนไปติดเรือ ก็เอาเรือกลับไปกันตารุกนะครับ จังหวะนี้เราไหลโคนขึ้นไป เอาเรือมากั้นคลอง จับเบี้ย ขึ้นมาผูกเบี้ย โคนรุก กินกับเราไหม อาจจะได้สามบัง ไม่เอานะครับ ไม่เอาก็เอาเรือขยับมากั้นคลองก่อนครับนะครับ ผูกขุนไว้ครับ เอาเรือผูกขุนไว้ <laughs> ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันที่ยี่สิบนะครับ อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีรายการใหญ่นะครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ครับมือแนวหน้าของประเทศไทยก็จะมากันเพียบเลยนะครับ นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า แชมป์ประเทศไทยคน ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะครับ อาจารย์นกกระจิบจะมาหรือไม่นะครับ ก็ไม่แน่อาจจะไม่มาก็ได้นะครับ อาจจะปล่อยให้น้องๆรุ่นใหม่ๆได้แชมป์บ้างนะครับ ก็ต้องดูครับก็ไม่แน่ไม่นอนครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมานะครับรายการใหญ่นะครับชิงถ้วยพระราชทานชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยอาจารย์นกกระจิบก็จะไม่ค่อยพลาด ก็ต้องดูว่าสุขภาพของท่านดีแค่ไหนครับจังหวะนี้เราก็ยอมนะครับหงายเบี้ยไปเลย ดำต้องกินโคนอ่ะไม่กินติดแต้มจนนะครับ จังหวะนี้ก็เบี้ยลุกเข้าไปนะครับ โอ้โหฟุกมากนะครับคู่ต่อสู้จะมารุกคาดครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้ลุกเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับนะครับและช่วยเชียร์นะครับไก่เก้าฟ้าก็ไปแข่งขันนะครับ ที่สนามศุภชลาศัยนะครับว่างๆทุกคนก็แวะไปได้นะครับ วัน เสาร์และอาทิตย์ที่จะถึงนะครับ สวัสดีครับ